ถ้าพูดถึงหินแร่ธาตุเนี่ยทุกคนจะนึกถึงเพชร ซึ่งเพชรเนี่ยเป็นหินแร่ธาตุที่เขาเรียกได้ว่ามีความแพง และแข็งที่สุดในโลกนะคะ แต่คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมดอยู่ที่นี่แหละค่ะตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีหินแร่ธาตุที่เรียกได้ว่ามีความแข็งพอๆกับเพชรแต่มันจะเป็นยังไง และมันคืออะไรมดว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมดก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่เขาบอกกันว่าหินแร่ธาตุที่แข็งพอๆกับเพชร คืออะไรคะที่อยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่า
อ๋อนี่ไม่ใช่ครับนี่คือหินลอยธรรมชาตินะครับ
แล้วที่บอกว่าหินที่แข็งพอๆกับเพชรเนี่ยอยู่ไหนคะถ้าเกิดไม่ใช่อันนี้
อยู่ที่ถ้ำครับเป็นเขี้ยวหนุมาน
อะไรคือเขี้ยวหนุมานมันเป็นยังไงสงสัยเราต้องเข้าถ้ำแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะไปถ้ำค่ะไปค่ะเชิญค่ะ
เอาไม่ใช่หินก้อนใหญ่ยักษ์ที่เปรียบเสมือนลอยอยู่บนหน้าผาก้อนนี้หรอกเลยครับที่บอกว่าแข็งแกร่งพอๆกับเพชร ว่าแต่ถ้าไม่ใช่แล้วไอหินจะมีหน้าตาแบบไหนกันแล้วซ่อนอยู่ส่วนไหนของสถานที่แห่งนี้ตามน้องมดไปหาคำตอบกันเลยครับคุณผู้ชม
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในถ้ำแล้วนะคะ แต่ว่า อันนี้ต้องขอถามเลยว่า ถ้ำเนี่ยมีอายุ ประมาณเท่าไหร่
หลายร้อยปีแล้วนะครับ
โอ
ค้รับ
เราเข้ามาในถ้ำเนี่ย สิ่งแรกที่มดสังเกตเห็นเลยคือ ตรงนี้ค่ะ
ครับเป็นภาพเขียนโบราณครับ
เป็นภาพเขียนโบราณ
ครับหลายร้อยปีนะครับ
นี่ ไงเป็นภาพเขียนโบราณ โห เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือมีคนพบตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ตั้งแต่พบถ้ำนะครับก็จะเห็นแล้ว
จุดประสงค์ที่เราเข้ามาในถ้ำเนี่ยเพื่อที่เราจะมาดูเขี้ยวหนุมาน
ครับ
แล้วอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ข้างในครับ
ข้างในใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเขี้ยวหนุมานนั้นเป็นยังไงนั่นเองนะคะ อยู่ไหนคะท่านนายก
เราจะเห็นประมาณร่องรอยอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้ำนี้ ไม่ได้มีการขัด
ก็จะเป็นอย่างอันนี้คือตามธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้
ตามธรรมชาติเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดที่ขัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงคะ
ครับ ที่เราสามารถขุดมาได้ และเก็บเป็นตัวอย่างให้ประชาชนดูนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับจริงๆตอนที่เรา
อันนี้ใช่ไหมคะ
ขับขุดมาได้เนี่ยจะ
เฮ้ยมันสวยมากเลยอะ
และนี่ก็คือหินเขี้ยวหนุมานที่ท่านนายกบอกว่าเป็นหินแร่ธาตุที่มีความแข็งแกร่งพอๆกับเพชรซึ่งหาพบได้ยากนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม
โห อันนี้แล้วมีเจอเยอะกว่านี้อีกไหมคะหรือว่าเจอเท่านี้
มีแหล่งอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ปิดแล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเกรงว่าหลวงพ่อพระงามที่อยู่บนภูเขาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าขุดไปมากๆเนี่ยความแข็งแรงก็จะไม่มีแล้ว
ก็จะไม่มีใช่ไหมคะ
ครับกลัวหลวงพ่อพระงามก็จะพังดังนั้นเนี่ยทางวัดก็เลยปิดแหละ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ต้องขออนุญาตนั่งกับพื้นกันหน่อยนะคะเพราะว่า ก็ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะนี่ก็คือ เขี้ยวหนุมาน
เขี้ยวหนุมานครับ
ได้เอามาก้อนหนึ่งเนี่ยเอามาทำอะไรบ้างคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเอามาเจียเป็นเพชร
ค่ะ
ครับเอามาเจียเป็นเพชรขายในให้
ขาย
คนที่ชอบนะครับก็จะ
ค่ะ
มาซื้อไป
ค่ะ
ครับสมัยก่อนที่เขาพระงามเรามีโรงงานเจียที่นี่เลยนะ
อ่ะถ้าให้เดานะเจียเป็นเพชรก็ต้องมาทำพวกเครื่องประดับ
อึ้ง ทึ่ง เสียว